อ่ะแล้วเหรอ
อืม
อ่ะอันนี้เอากาวออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้ ต่อมาก็จะใช้ ครีมขัด ขัดอีกรอบหนึ่ง อีน่าเรียกพี่พงมาดูจริงๆตอนแรกเนาะ
เดี๋ยวร้องไห้
<laughs> อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแหละ พี่พบพัดลมถึงนะ
โอ้ไม่มีปัญหา ดูแลตัวเองได้โตแล้ว
ร้อนนะ
รับงานผมก็ดีใจแล้ว
โอ้โหเสียเลย นี่ฮะอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะขัดให้มันเคลือบเงา
อ่ะเริ่มเงาแล้ว
เงาแล้วมันก็เงาเหมือนใหม่แล้วก็ โคมมันก็ไม่มีรอยใดๆไงเพราะว่าไอตัว ฟิล์มมัน เป็น layer ป้องกันไว้อยู่ ลองดูนะแต่ก็จะนานมากนะเดือนอันนี้ก็โอ้โหตั้งสองปีแล้วนะ
ครับ
ปกติจริงๆอ่ะ ปีครึ่งอ่ะลากปีครึ่งก็พอแล้ว
ก็พี่ครับไม่ยอมอยู่คำให้อ่ะ
ก็ร้านมันเจ๊งไง
โอ้
ร้านมันเจ๊งกับพี่พงษ์น่ะแล้วทำ
เรียกว่าเจ๊งเลยพี่อะอาร์ตน่ะ ไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำ
ไม่จริง จริงพี่ผมผมบอกนะผมตอนแรกมีคนถามหลายคนนะพี่นะ
ครับ
ผมก็จะบอกยังไงดีว่าจะอธิบายอย่างงู้นอย่างนี้
บอกเจ๊งแม่งเลยดีกว่า
เออบอกเก๊งแม่งเลยแม่งไม่ต้อง
ไม่ต้องเยอะ
สงสัยกันมากเลย
นี่แหละคนมันมีฝีมือ
อ่ะใส่ไหมดูดิ
ใส่ดิก็เหมือนใหม่เลยเนี่ย
อ่ะพี่พงษ์มาดูนะ
ดูแล้วใส่กิ๊กเลยเมื่อกี้ดูแล้ว
มาดูตรงนี้เด็
ครับใหม่กิ๊กเลย
เหรอ นี่ ได้อยู่นะ
อืม
อืมได้ดูอันนู้นดูอันนู้นอันนู้นเดี๋ยวไปล่ออันนู้น พอ